ช่วยกันเฝ้าระวัง ช่วยกันสอดส่อง หยุดพวกระยำทุจริตคอร์รัปชันโกงกินประเทศชาติได้ อนาคตราชอาณาจักรไทยสดใสแน่นอน ช่วยกันเฝ้าระวัง ช่วยกันสอดส่อง หยุดพวกระยำทุจริตคอร์รัปชันโกงกินประเทศชาติได้ อนาคตราชอาณาจักรไทยสดใสแน่นอน ช่วยกันเฝ้าระวัง ช่วยกันสอดส่อง พรรคขายตัว พวกขายชาติ นักการเมืองชั่ว ข้าราชการจัญไร ขี้ทุย ขี้ทูด ขี้ทาส ขี้ข้าสารเลว อย่าปล่อยให้พวกมันรัดรีด ขีดเข็ญ ข่มขืนชาติ อย่าปล่อยให้พวกมันสุมหัวสุมหาง ทุจริตคอร์รัปชัน ถลุงทรัพย์แผ่นดิน เงินจากภาษีประชาชนไปเป็นประโยชน์ส่วนโจร เพราะว่านี่คือหน้าที่ของพี่น้องไทย ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกดวงใจที่ใฝ่ดี หยุดพวกระยำกระทำย่ำยี ทุจริตคอร์รัปชัน โกงกินปลิ้นปล้อนประเทศชาติได้ อนาคตราชอาณาจักรไทย ฟูเฟื่องเรืองรองสดใสแน่นอน สาธุ สุขเทอญ